โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ลงไปผู้ช่องนี้นะครับ ก็อยู่กับผมโนเนมเองนะครับ ก็สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนปรับการ์ดจอนะครับ ผมว่าให้มันมีประสิทธิภาพแรงขึ้นและให้มันแรงขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นของเฉพาะของ NVIDIA นะครับ เพราะว่าผมใช้ของ NVIDIA อยู่ณตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเริ่มกันดีกว่า ก็ใครที่ใช้ NVIDIA อยู่ใช่ไหมครับ เราก็มันน่าจะมีขึ้นมาแล้วแหละครับของทุกคนนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาก่อนครับปึ๊บนี่แล้วก็มาที่ NVIDIA Control Panel ขอย้ำนะครับจะขึ้นเฉพาะสำหรับคนที่มีการ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ถ้าไม่ใช่ของ NVIDIA ก็น่าจะเป็นอย่างอื่นก็ยังไม่ใช่อันนี้นะครับ ครับ งงไหมถ้างงผมก็งง <laughs> พูดเล่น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  มากดเข้าไปครับ รอนึงนะครับ รอมันกำลังเข้านะครับ นี่นะครับ ทุกคนพอมันเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เราเลือกมาที่อันนี้ก่อนเลยครับ อันแรกนะครับ ถ้าตามปกติใช่ไหมครับ มันจะตั้งอยู่ประมาณอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็ไม่อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้อยู่ประมาณนี้ มาตั้งอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะเป็น quality นะครับ แล้วก็เลือกมาปรับมาเป็นอันนี้ครับ use my performance ครับ แล้วก็ไล่มาให้สุดเป็น performance จากนั้นนะครับมาที่ R3D setting ครับ อ่าฮะ ต่อมาแล้วก็เลื่อนดูครับ เลื่อนดู ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นการ์ดจอเรานะครับ สมมติว่า เพื่อนๆอาจจะใช้ 1060 ที่ 1060 ก็ต้องให้มันขึ้น 1060 นะครับ แต่ของผมเป็น 1050 นะครับ ก็เลยขึ้นแบบนี้ ก็ไม่ต้องปรับอะไรครับ ไม่น่าจะปรับอะไรแล้ว ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร นี่ ตรงนี้อีกตรงนึงนะครับ หน้าต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกเป็น fivem นะครับนึงนะ fivem อยู่ไหนวะ fivem นี่ fivem นะครับ fivem ตัวจริงอยู่ไหนวะ ตอนนี้นะผมหา fivem ไม่เจอน่าจะนี้แหละ แล้วก็กด apply ไปครับ อันนี้คือก็จะทำให้มันแรงขึ้นอีกได้สักนิดนึงครับ กด apply ไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดออกครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแค่นี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่จะมาสอนตรงนี้ด้วย อันนี้อาจจะเพิ่มได้มากขึ้นเลย มันจะทำให้เครื่องมันแรงขึ้นเลยนะครับ เข้าไปที่ Control Panel ครับ เขียนตามผมเลยนะครับ CON ครับ นี่มันจะขึ้นมาแรกเลย Control Panel จากนั้นนะครับ ไปที่แบตเตอรี่ครับ หารูปที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าปกติใช่ไหมครับ ของเพื่อนๆอาจจะตั้งอยู่ตรงนี้กัน ให้เลือกมาเป็นนี่เลยครับ High Performance ครับ ครับ ก็เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ เสร็จ มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยกับของการตั้งค่านะครับ น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ ไอ้นี้ด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันชื่ออะไร GeForce Experience เหรอ ผมไม่รู้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยเป็นภาษาอังกฤษครับ นี่มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นโปรแกรมของ NVIDIA ครับ ใช่ มันจะทำให้เราเล่นเกมลื่นขึ้นนะครับ ถ้าอยากได้ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมอันนี้ลงไว้ให้ก็ได้ อันนี้ หรือนี่ก็ได้ครับ คอมเมนต์มาก็ได้ครับ ถ้าอยากได้อันนี้ นี่ครับ ถ้าปกติใช่ไหมครับ มันจะขึ้นเป็นโหมดสตูดิโอครับ ไอเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นสตูดิโอครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการอัดคลิปครับ ตอนแรกอ่ะที่ผมไม่รู้เรื่องอ่ะ ผมก็มาอย่างนี้เหมือนกันมาแบบโหมดสตูดิโอก็ได้ความรู้มาเมื่อวานนี่แหละครับ ที่ไปอัพแรมโน้ตบุ๊กมานะครับ ก็เขาก็บอกว่าที่จริงอะต้องเป็นเกมนะครับน้องไม่ใช่สตูดิโอนะครับน้องก็แดกไปแค่นั้นเอง นี่เป็นอันนี้ครับ frame rate จะขึ้นเยอะมาก แล้วก็กดดาวน์โหลด แค่นั้นแหละครับ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ทุกคนก็ frame rate ก็น่าจะวิ่งขึ้นเยอะแล้วครับ ยังไงก็ 60 บวกๆแน่นอน ลื่นไหลสบายแน่นอนครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ ไปแล้วครับ see you บ๊ายบายครับ ลืมบอกอยากได้คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวส่งมาให้